สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Aksorn Learn พบกันอีกแล้วนะครับ กับครูพิยุทธ ยุทธคม พมสุพรวิชิต กับวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เทอมที่ สอง นะครับ ตอนนี้เราเรียนกันถึงเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์ครับ สำหรับเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ เราจะใช้กันควบคู่กับหนังสือของอักษร วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เล่มที่ สอง นะครับในคราวที่แล้วครับเราพูดถึงการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์และได้ยกตัวอย่างกันไปพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาลองฝึกกันดูนะครับ มาเลย นะครับอ่าวันนี้มีโจทย์ ห้า ข้อครับที่เราจะมาทำกัน นะครับ มี ห้า ข้อนะ มาดูทีละข้อเลยนะครับ นะครับ ข้อที่หนึ่งครับ อ่าอ่านโจทย์ไปด้วยกันนะครับ สมใจครับ ตัดเสื้อขนาดเดียวกัน สาม ตัวเนี่ย ใช้ผ้า หก เมตร เสื้อขนาดเดียวกัน สาม ตัวใช้ผ้า หก เมตร ถ้าเขาต้องการตัดเสื้อขนาดเดียวกันทั้งหมด เจ็ด ตัวเนี่ย นะครับ จะต้องใช้ผ้า กี่เมตรนะครับ ใช้ผ้ากี่เมตร อ่า มาดูนะ มาดูข้อหนึ่งนะครับ นะครับ อ่า เขียนยังไงดี เสื้อ นะครับ สาม ตัว ใช้ผ้าเท่าไหร่เอ่ย ใช้ผ้า หก เมตร นะครับ เพราะฉะนั้นเสื้อ หนึ่ง ตัว ต้องใช้ผ้าเท่าไหร่ครับ หกส่วนสาม เมตร ถูกไหม ครับ อ่า ดังนั้นโจทย์ถามอะไร นะครับ เสื้อ เจ็ด ตัวใช่ไหมครับ ใช้เสื้อ เจ็ด ตัว นะครับ จะใช้ผ้าเท่าไหร่ ใช้ผ้าเอา เจ็ด คูณด้วย หกส่วนสาม นะครับ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก เจ็ด คูณ สอง ได้ สิบสี่ ข้อนี้ตอบ สิบสี่ เมตร นะครับ สิบสี่ เมตรนะครับ อ่า คราวนี้เรามาสังเกตกันก่อน สังเกตกันก่อน เห็นไหม จำนวนเสื้ออยู่ฝั่งนี้ นะครับ จำนวนผ้าอยู่ฝั่งนี้ นะครับ สิ่งที่โจทย์ถามถามจำนวนผ้า สิ่งที่โจทย์ถามจะมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ โจทย์ ถามนะครับ โอเคไหม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็นการเช็คคร่าวๆนะครับ ว่าเราเขียนเนี่ยถูกต้องตามบัญญัติไตรยางศ์หรือเปล่านะครับ ให้เช็คดูตามส่วนส่วนนะครับ แล้วก็ดูคำตอบด้วยนะครับ อ่า มาดูข้อที่สองนะครับ ดูข้อที่สอง นะครับ ข้อที่สองครับ แก้วหนึ่งโหล ราคา เก้าสิบหก บาท นะครับ แก้วหนึ่งโหล เก้าสิบหก บาท แม่ซื้อแก้ว เก้า ใบ จะต้องจ่ายเงินกี่บาท นะครับ อ่า แก้ว นะครับสิบสองใบ คือหนึ่งโหลนะครับ นะหนึ่งโหลคือสิบสองเนาะนะครับราคา เก้าสิบหกบาท นะครับเพราะฉะนั้นแก้ว หนึ่งใบนะครับแก้วหนึ่งใบ ก็จะราคา เก้าสิบหกส่วนด้วยสิบสองบาทถูกไหม นะครับ นะเขาพูดถึงแก้วกี่ใบแก้วเก้าใบใช่ไหมครับแก้ว เก้าใบ ราคา เก้าสิบหกส่วนด้วย สิบสองคูณเก้า นะครับอ่ามา สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง แปด เก้า สิบหก แปด เก้าได้เจ็ดสิบสองบาท เห็นไหมครับ นะอ่า เห็นไหมจำนวนแก้วกับราคานะครับและอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเอง นะครับอ่าเคลียร์นะ ครับไปดูข้อสามนะครับไปดูข้อสามนะครับ ข้อสามอันนี้นะครับ ครูเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับจะได้เห็นภาพรวมกันเนาะ นะครับ แม่ค้าขายส้มสามกิโล ส้มสามกิโล ส้มสามโลร้อย นะครับสามโลร้อยนะครับ ถ้าเขาขายส้ม สี่สิบห้ากิโลจะได้ตังกี่บาทเห็นไหม นะครับนั่นแสดงว่าเงินอยู่ทางไหน เงินอยู่ทางขวา จำนวนส้มอยู่ทางซ้ายเพราะอะไรเพราะโจทย์ถามหาเงินถูกไหมครับ โอเคไหมนะครับพอพอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราจะไม่ ไม่ไม่ผิดข้าง เราจะไม่ตอบผิดนะครับถ้าถ้าเราล็อกไว้แบบนี้นะครับอ่ะลองดูนะครับ อ่ะเขียนยังไงอ่ะก็เขียนส้ม นะครับสามกิโล นะครับ ราคาหนึ่งร้อย นะครับอ่ะราคาหนึ่งร้อยบาท นะครับเพราะฉะนั้นวิ่งเข้าหาเลขหนึ่ง ส้มหนึ่งกิโล จะได้เงิน นะครับหนึ่งร้อยส่วนสามถูกไหม บาทถูกปะ นะครับดังนั้นส้ม สี่สิบห้ากิโล นะครับ ก็จะได้เงิน เอาสี่สิบห้าคูณด้วยหนึ่งร้อยส่วนสามถูกไหมครับ นะสาม หนึ่ง สาม สิบห้า สาม สี่สิบห้า สิบห้าคูณร้อยได้ เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ดังนั้นเนี่ยแม่ค้าก็จะได้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ ทันนะ นะครับโอเคต่อมาข้อสี่จ้ะ นะครับข้อสี่นะ โอเค สบู่หกก้อนครับ สบู่หกก้อน ราคาสี่สิบแปดบาท ซื้อสบู่สี่ก้อน ต้องจ่ายเงินกี่บาท อ่ะเงินอยู่ทางขวารู้อยู่แล้วนะครับคราวนี้เหมือนเดิมนะ อ่าเพราะนั้นเขียนยังไง นะครับทางซ้ายเป็นจำนวนใช่ไหม สบู่ หกก้อน ราคา สี่สิบแปดบาท นะครับวิ่งเข้าหาเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นสบู่ หนึ่งก้อน จะราคา สี่สิบแปดส่วนหกบาท สบู่สี่ก้อน ราคา สี่คูณด้วย สี่สิบแปดส่วนหก บาทนะครับก็จะได้เท่าไหร่ หก หนึ่ง หก หก แปด สี่สิบแปดถูกไหมครับตรงนี้ แปด สี่ได้ สามสิบสองบาท นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ห้านะครับ มาดูกัน ชาวสวนเก็บส้มได้ สี่ร้อยห้าสิบกิโล นะครับ นำไปบรรจุใส่กล่องได้สี่สิบห้ากล่อง นะครับ ถ้าเขาเก็บได้เจ็ดร้อยกิโลเนี่ย จะบรรจุใส่กล่องได้กี่กล่อง ถามหาจำนวนกล่องใช่ไหม จำนวนกล่องต้องอยู่ขวามือนะครับ นะครับจำนวนส้มอยู่ซ้ายมือนะครับ อ่ะเขียนยังไง ส้ม สี่ร้อยห้าสิบกิโล นะครับ ใช้กล่องอ่าใส่กล่อง นะครับใส่กล่อง ใส่กล่องได้ สี่สิบห้ากล่อง นะครับ ดังนั้น ส้ม หนึ่งกิโล จะใส่กล่องได้ สี่สิบห้าส่วนด้วยสี่ร้อยห้าสิบ กล่อง นะครับดังนั้น ส้ม เจ็ดร้อยกิโล จะใส่กล่องได้ เจ็ดร้อย คูณกับสี่สิบห้า คูณกับสี่สิบห้า ส่วนด้วยสี่ร้อยห้าสิบ สี่สิบห้า หนึ่ง สี่สิบห้า สี่สิบห้า สิบ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับสิบ หนึ่ง สิบ เจ็ดสิบได้เจ็ดร้อยเพราะฉะนั้นเขาจะได้ เจ็ดสิบกล่องนะครับ นะครับสิบ หนึ่ง สิบ เจ็ดร้อยตัดกันได้เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบกล่อง เคลียร์นะนะครับ โอเค ดูภาพรวมอีกที สังเกตไหม ที่ครูย้ำ นะครับสิ่งที่ อยู่ฝั่งเดียวกันย่อมเป็นสิ่งเดียวกัน นะครับเห็นไหมสิ่งที่เป็นสิ่งเดียวกันย่อมเป็นสิ่งเดียวกันคำตอบจะอยู่ทางขวามือ นะครับอ่านะครับ ทั้งหมดที่เราทำกันไปในวันนี้นะครับก็คือการฝึกของโจทย์ปัญหาที่ใช้บัญญัติไตรยางศ์ในการแก้ปัญหานะครับถ้านักเรียนอยากจะเก่งขึ้นนะครับลองไปทำในหนังสือแบบฝึกหัดของอักษรนะครับวิชาคณิตศาสตร์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับเล่มที่สองแล้วนักเรียนก็จะเก่งขึ้นนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education